สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน หนึ่งเจ็ดเก้า Racing Shop นะครับผมอ่าวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับจอ แอนดรอย เก้า นิ้วนะครับกรอบตรงรุ่นนะครับ แรม สอง รอม สามสิบสอง นะครับผมตัวนี้ก็จะใช้ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้นะครับ กรอบตรงรุ่นนะครับ อันนี้ติดตั้งใน Suzuki Swift นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้ติดกล้องกล้องถอยหลังครบนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับกล้องถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ อันนี้เปิดเพดานขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับผม เนี่ยครับ กล้องหลังนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งเนี้ยครับ Suzuki Swift ก็จะเก็บงานเข้าประตูตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ลงมาต่อตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ปิดฝาท้ายแล้วนะครับผมก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผม ติดตั้งให้เนียนจบๆนะครับ ชัดแจ๋วครับผมอ่าอันนี้เข้าเกียร์ P นะครับ ก็จะกลับมาที่จอเหมือนเดิมนะครับผม เปิดไฟหรี่นะครับ ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ ขึ้นทั้งหมดนะครับผม โอเคนะครับ สนใจไงติดต่อได้นะครับผม ขอบคุณครับ